สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้องนี่ครับ บ่าวตุ้ยกับเพิ่งมาแต่ติดจอบเพิ่งมาแต่เวทีเนาะ มาว่าท่านพิธีการครับ มาว่าท่านพิธีการบ่าวตุ้ยกับเพิ่งมาครับนี่ครับโอ้ย
เอาแม่ว่าเงิน
นี่ครับ ตอนนี้ก็มานี่ครับ มาถือกล่องให้คุณแม่
ทางตำบลห้วยเตยซัมซุงแต่ว่านี่เป็นเลขาผู้ว่า เป็นที่ปรึกษาผู้ว่า
ครับ
นายก
ถ่ายรูปกันหน่อยครับ
เป็นเรื่องธรรมดา
นี่ครับพี่น้อง
ไข่ลูกสาวเอ้ย
จ้า
คุณแม่ก็เดินบ่ทั่วถึงนะแม่เนาะพี่น้องมาหลายเนาะ แต่ฮะทำเต็มที่ครับ ครับ แขกเรือมาหลายเลยพี่น้อง2-3 พันคนครับ
เอาดวงไปใส่
ทั้งผุดบริหารทั้งผุดแม่ แขกเรือมาหลายเลยพี่น้องเลย3-4-5 พันเป็นหมื่นอ่ะ
มามื้อนี้มาทั้งวันเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปถามแม่ครัวก่อนว่าอะไรมันขาดเหลือ
ครับ
ขาดเหลือมั่ง อันนี้เอาไปใส่ดิ
ไปจะพูดกับเขาเป้กินน้ำกัน
ไปเบิ่งข้างใน
ข้าวเจ้าหมดเลยข้าวเจ้าหมด
เฮ็ดให้ข้าวเจ้าข้างในคุณแม่ตั้งหลายๆข้างในแม่
แล้ว
แม่ข้าวเจ้าค่ะมันเบิด
ข้าวสารสิข้าวสาร
ข้าวสารนี่
เขาหุงมาท่านเลยครับตอนนี้ ขนมจีน ว่าเป็นพันโลไปแล้วครับ
มันหุงบ่ได้ บัดนี้เขาหุงอันนี้บ่ได้
เสียแล้วได้แม่
มันหุงบ่ได้เดี๋ยวให้เขาไปดูมัด
แขกเรือมาหลายพี่น้องเอ้ย ทั้งนอกทั้งนอกบ่มีเอาวางจอดเต็มมาเลยครับ คนหลายแห้งพี่น้อง
ในตอนนี้ ฟังบทเพียงขนานแท้ บ่เปลี่ยนเสียคือนะปอมคา ยันหากินไก่น้อยนังเหี่ยวใส่หมอควาย เปิดซ้อมเบิ่งไว้ด้วยไฟสิถือผลตอบแทนคำที่เคยน้องว่าหลอกดังน้ำตาที่เปิดเปื้อน ถ้าเป็นเงินน้อสองห้องฟ้าแอมต้องฝากไม้ไผ่ไม้กากไก่เป็นแป้งแอมที่เป็นได้บ่ละเดิม คนที่หัวพังเกี่ยหวังสิแต่งให้ต่อสวยใจ ติดตามความดูสิท่าดีหรือไม่
นี่ครับพี่น้องบอสโจก็รับแขก
โอ้ว่าใน
เบิดมื้อครับ
ตอนนี้สวรรค์ใจคัดค้านแม่ แม่นางเอ้ย อันที่ว่าแค่บ่มีทาง
แม่ข่อยสิเป็นลมแล้ว
ผู้ชายมาซอยยกข้าวสารให้ข่อยจักสองคนแน่ ผู้ชาย เออ ให้ผู้ชายมายกข้าวสารให้แน่
แม่ข่อยสิเป็นลมแล้วพี่น้อง
เอาหน้าบนเป็นหน้าเดียนไม่เคียงสีสองเจ้า ผิดทำนองของคนเฒ่า อย่าหาเดาบ่เข้าจั่วเด้อแม่เด้อ ระวังดาบสิกินหัวด้วยเพียรสงคาถา ผู้ใดตามบอกสอน
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย คนพี่น้อง คนหลายแฮงพี่น้องมื้อนี้
เจ้าสิไปโน้ความสูง คิดเทียนใหม่ให้เป็นฝ่าย คนทั้งหลายต้องเว้าเพื่อนว่าเหมือนตาบ่เต็มหน่วย
สวัสดีท่านนายกครับ
แม่นางเอ้ย ด้วยเพียรสงคาถา เชิญสั้นพวกคน เจ้านั้นเคยหลอกต้องหลอกให้พาลาสิกขา
วันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญกับคุณพ่อสงกรานต์ นามวงศานะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เขาเรียกว่าบุญให้คุณพ่อนะครับ ก็ขอร่วมทำบุญด้วยครับ 10,000 บาทครับ
ครับ ปรารถนา
สาธุครับ สาธุครับ
เมืองสวรรค์ชั้นฟ้าหรือสิได้
ท่าน สท. ทานข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง ท่าน สท. จันทร์
บาปความเลือนลายไล่เข้ามาสู่เฮือนเฮา เจ้าบ่ายคนเหลือ
วันนี้ครับ เจอกันไปเราก็ไลฟ์สดทางบ่าวผู้ไทยครับ สวัสดีครับ
เฒ่าให้อยู่แต่ส่วนเฒ่า อย่าผิดเฒ่าอย่าผิดเตือน หวานใจขอ
แม่นั่งอยู่เขาแม่เจ้าสิเป็นอาการแล้ว
แม่ข่อยสิเป็นลมแล้ว
แม่นั่งก่อนแม่ เจ้าแห่งไก่พัดลมอยู่
นี่ครับพี่น้อง ในห้องน้ำก็ได้ครับท่าน ห้องน้ำก็ได้ครับ นี่ครับ ห้องน้ำนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง แขกเหรื่อหลายครับพี่น้อง
มีแนวกินบักหลายครับ
นี่ครับพี่น้อง
แต้มบอกสภาพไปหาเด้อ
สวัสดีครับป๋า ไหวเป็นจังได๋ เมื่อคืนนี่ตี 3 มันบอกเมื่อนี่
มื้อนี้ก็บ่ไหวแล้ว จัดอีกมื้อหนึ่งไฟบ่ไหวเด้
เอา ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายหยังล่ะบัดนี้
บ่ได้ถ่ายดอก
ถ้าถ่ายอีกมื้อหนึ่งบ่ไหวติ
แม่นๆ บ่ไหว นอกจากซอยได้อยู่
ยังสิไปทางสนามอีกมันบ่เนี่ย จังหน่อยก็ไปสนามอีก ท่าน สท. ครับ ป๋าอำนาจบอกว่าตอนนี้จะน็อกแล้วครับ ป๋าอำนาจบอกจะน็อกแล้ว เอา สวัสดีครับพี่คำมอดครับ
สวัสดีครับ
มาอยู่ติ
อุ้ย บ่มาจั่งใดเนาะ งานพี่งานน้องงานแม่
เจอแม่แล้วบ่
ครับ เจอแล้ว
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
นี่ก็ปอยฝ้ายก็จะมาแต่ว่ามาไม่ได้ เพราะว่าเขาฝากมา
บ่ อ๋อ เพิ่นฝากซองมา
ฝากซองมา เอาให้เพิ่นแล้วล่ะ
ไปจังไดมาจังไดบาดนี้
กำลังจะไปเอารถ จะข้ามไปฝั่งพุ้น ไปเบิ่งเขาจุดบั้งไฟ
บ่
เออ
สิมาคุยกับเพิ่นบ่
เออ มาคุยกับเพิ่น
กะแกบ่ทันฮู้ ถ้าคุยกันไปก่อนเนาะ
เพิ่นบอกว่าถ่าก่อนจะคุยกัน
ครับ ครับ เอาสุด คิดฮอดอ้ายได้
ครับ
อ้ายคำมอดลำเพลินโชว์เนี่ย
คิดฮอดทุกคนนั่นแหละ
ครับผม โอ้ย เชิญครับ แม่อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง พี่คำมอด เพิ่นมาถามหาพี่พร เพิ่นอันนั้นอยู่ เพิ่นทำพิธีอยู่วันหนึ่ง
แม่ แม่ร่วมทำบุญด้วยครับ แม่
นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้นะครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้า สท. ครับพี่น้อง ยืนตรงนี้นะครับ จะได้เห็นเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
ป้ามากี่คน
มาคนเดียว ร่วมทำบุญด้วยครับ
โอ้ย นี่พี่น้อง อ่านว่ากันครับ อันหนึ่ง
มา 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 ถ่ายรูปหน่อย
ครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ก็เดินอยู่แล้วนี่